สวัสดีครับ วันนี้กลับมาปะกับเอกคนมักกิ๋นนะครับ วันนี้เฮาก็จะมานำเสนอกับข้าวอร่อยๆ มาผ่อครับ ว่ามีเมนูกับข้าวของเฮาวันนี้ก็จะเป๋นอบไก่นะครับ กิ๋นกับข้าวนึ่งฮ้อนๆ ครับ ผักของเฮาก็จะมี หอมป้อม ต้นหอม แล้วก็ผักไผ่นะครับ ปิดท้ายด้วยของหวาน ทุเรียนหล่น มา ยอกครับ จ้ำน้ำ โอ้ย อบไก่ฮ้อนๆ อื้อหือ ล้ำๆ กำใหญ่ๆ เนาะ ผักของเฮาวันนี้ก็จะมีหอมป้อม เอกมักกิ๋นมักหอมป้อมครับ มักเป๋นชีวิตจิตใจ๋แล้ว ลำ สด <laughs> ไก่ของเฮาวันนี้ก็จะเป๋นไก่พันธุ์เนื้อนะครับ จิ๊นมันนุ่ม มา ยอก ผักไผ่นี่กับก็หอมเลยนะครับ ลองกิ๋นมาเด้อ เต็มๆ กำ กิ๋นข้าวเหนียวบะม่วงนะครับ เจอข้าวเหนียวทุเรียน กิ๋นข้าวแล้ววันนี้อะ หน้าตี้ก๋านงานก็ น่าจะตัดเจือก โยงทุเรียนออกนะ ลำเนาะ เนาะ หอมป้อมไม่ไหม้ หอม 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 ลำ พริก อื้อหือ เนาะ วันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่บัวพัดนะครับ ผู้สนับสนุน กาดก็ไปคนเดียว เสิร์ฟ เสิร์ฟคนในครอบครัว รสน้ำ เหมาะ ป๋ายปีกก็เหมาะ นุ่มดี กิ๋นไก่อะ ตั้งขากล้องก่อน ตั้งขากล้องก่อน